รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฮ่าฮ่า หากท่านใดนะครับยังไม่แน่ใจว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่หรือว่ากลัวว่าจะฟังดวงแล้วผิดลัคนาราศีติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงนะครับโหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะครับดวงรายสัปดาห์ก็คือตั้งแต่วันจันทร์ที่17สิงหาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่23สิงหาคม สัปดาห์หน้านี้ดาวอาทิตย์ได้เข้ามาทับลัคนาราศีสิงห์เป็นที่เรียบร้อยได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีได้ตำแหน่งเป็น ปัญจมหาบุรุษโยคนะครับดาวใดที่เป็น1 4 70กับลัคนาแล้วได้เป็นเกษตรหรือมหาอุดได้ปัญจมหาบุรุษโยคก็อย่าได้แปลกใจว่าชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นชะตาชีวิตเปลี่ยนแปลงดีขึ้นอย่างมากทีเดียวในสัปดาห์หน้านี้ แล้วก็นั่นก็ยังรวมความไปถึงดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินที่เข้ามาทับลัคนาด้วยก็จะเป็นอะไรที่ตอกย้ำแล้วก็การันตีให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ได้ว่าสัปดาห์หน้านี้เป็นสัปดาห์แห่งความโชคดีในเรื่องของการเงินติดต่ออะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของผลประโยชน์การเงินมักจะได้รับความสำเร็จดี แต่ในความสำเร็จตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นความสำเร็จตลอดทั้งสัปดาห์ตลอดทั้งอาทิตย์นะครับมี2วันที่ไม่ค่อยดีนักของชาวลัคนาราศีสิงห์นั่นก็คือในวันพุธที่19และวันเสาร์ที่22ส่วนวันอาทิตย์ที่23ให้ระวังเรื่องเสียเงินการที่การเงินดีได้เงินนั้นคือส่วนหนึ่งแต่เรื่องเสียเงินตรงนี้ของวันอาทิตย์เสียเงินจากความเผลอเรอหรือคุณอาจจะไปช้อปปิ้งแม่งแหลกลานหรือไป เขาเรียกไป F ของมาแล้วมันได้ของไม่ถูกใจมาเสียเงินฟรีๆก็ได้วะ จริงๆนะครับ ฉะนั้นสัปดาห์หน้านี้ยังไงก็แล้วแต่ถึงจะเป็นสัปดาห์ที่ดีแต่ก็มีวันที่ไม่ดีตามที่ผมได้พยากรณ์ให้ฟังไปแล้วแต่สภาพโดยรวมในเรื่องของการเงินนั้นถือว่ายังไปในทิศทางที่น่าพึงพอใจเป็นอย่างยิ่ง ยังรวมความไปถึงในเรื่องของการติดต่อประสานงานที่เกี่ยวข้องกับโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กใครที่ plan อะไรที่จะเป็นเรื่องของออนไลน์มักจะได้รับความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจอย่างดีซึ่งคุณจะเห็นได้ชัดเจนจากการติดต่อประสานงานที่มีความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักต้องบอกว่าสัปดาห์หน้านี้นะครับ มันเป็นสัปดาห์ที่คืออย่างนี้ครับดาวราหูดาวเจริญความรักกับดาวศุกร์เนี่ย มันโคจรมาอยู่ด้วยกันในภพลาภะแล้วก็มีดาวอังคารไปโยกหลังดาวศุกร์ไปโยกหลังดาวราหูด้วยดาวเกตก็เล็งลัคนาราศีกุมชาวลัคนาราศี เล็งดาวเกตเล็งไปยังลัคนาราศีสิงห์นะครับเกตไปอยู่ที่กุมทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นมีอารมณ์ปรารถนาทางเพศอย่างมากมีความปลุกใจใฝ่กำหนัดอย่างมากแล้วก็มีเสน่ห์ทางเพศอย่างมากอย่าได้แปลกใจนะครับในสัปดาห์หน้านี้ที่จะมีคนพยายามจะเข้ามาทำความรู้จักกับคุณหรือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะทำความรู้จักกับใครใครที่อยากจะทำความรู้จักกับคุณโอกาสที่จะสานความสัมพันธ์ต่อไปได้นั้นมีสูงมากก็ดาวความรักโคจรเป็นลาภะอยู่กับดาวศุกร์ด้วยศุกร์กับราหูเนี่ยเขารู้กันมาตั้งแต่แป้งวงตั้งแต่วงแหวนยังไม่ล้อมดาวพระเสาร์แล้ว
บ้าเปล่าเนี่ย
ว่ามันปลุกใจใฝ่กำหนัดอย่างมากนะในสัปดาห์หน้านี้ไปดูเถอะนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านอย่างไรก็ตามซินแสหมิงขอให้คุณโชคดี คนที่มีคู่อยู่แล้วสัปดาห์หน้านี้โอ้โหอารมณ์ทางเพศพุ่งพล่านทั้งสัปดาห์ใครที่ยังไม่มีคู่โอ้โหสัปดาห์หน้านี้เสน่ห์เหลือกำลังช้างลาก <laughs> โชคดีครับสวัสดีจ้า
บ้าเปล่าเนี่ย
เหลือกำลังช้างลาก <laughs> ฮ่า
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล